โอเคมาครับทุกคนวันนี้ลุงตู่จะพาเพื่อนๆครับมาดูนักเรียนครับวันนี้มาเรียนสูตรขนมครกกันที่บ้านลุงตู่คณะแบบตัวต่อตัว ดูครับดูวันนี้กำลังขั้นตอนการหยอดครับแบบใช้กระบวยกดครับโดยที่เราไม่ต้องยกเขย่าให้เมื่อยมือเลยเป็นไงง่ายไหมครับง่ายไหม
ได้ค่ะ
ดูเห็นไหมครับเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเราก็หยอดตัวหน้าลงไป นี่ขั้นตอนการหยอดนะครับนะถ้าไม่อยากยกไม่อยากเขย่าครับกระบวยกดเลยครับลุงตู่สอนให้ มีเทคนิคนะครับมีเทคนิค กดยังไงให้แป้งสวยกดยังไงให้แป้งดีนะครับนะมันมีเทคนิคนะครับดูนี่ ครับมืออาชีพเลยไหมมืออาชีพเลยไหม นิ่งเลยนิ่งเลย วันนี้มากันสองคนแฟนนะครับเนี่ยนี่คือแฟน ครับกล้องไหนครับกล้องไหน
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาสองคนครับดู พอเสร็จปุ๊บใส่หน้าท็อปปิ้งเลยฮะท็อปปิ้งหน้าท็อปปิ้งใส่หน้าอะไรหน้าอะไร
ใส่เป็นข้าวโพดกับฟักทอง
ข้าวโพดฟักทองนะครับดูเห็นไหมนี่ปุ๊บแน่เป็นไง อยากได้แบบนี้นะครับนะมาเรียนครับต้องมาเรียนอย่าไปเสียเวลานะครับนะลองผิดลองถูกครับนี่ เห็นไหมครับนะพอเรียนปุ๊บจะได้แบบนี้เลย เห็นไหม
ลองไปลองดู
ใช่เห็นไหมลุงตู่สอนทั้งหมดทุกขั้นตอนครับไม่ยากเลย เห็นไหมครับนี่ปุ๊บ ปุ๊บแป๊บเดียวไหมคล่องเลยไหมเหมือนอาชีพเลยไหม เหมือนทำมานานแล้วเนี่ยไหมเหมือนขายมาสักปีแล้ว นี่โอ้โหคล่องเลย มีสั่นนิดนึงมีสั่นนิดนึง อาจารย์มีข้างๆเลยสั่นเลย หน้าต้นหอม พอเสร็จแล้วปิดฝา เดี๋ยวถามก่อนสัมภาษณ์ก่อนเป็นไงบ้าง มาสัมภาษณ์ก่อนเป็นไงครับ
ดีค่ะดีมากค่ะ
ดีไหมดีไหม
ดีมากค่ะเข้าใจสอนเข้าใจค่ะ
เข้าใจง่ายใช่ไหม
แป๊บเดียวก็ทำได้เลยค่ะ
เนาะมันผิดหวังใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
แล้วเป็นไงรสชาติ
อร่อยมากค่ะ
ถูกใจใช่ไหมเนาะ
ขนาดเย็นแล้วยังอร่อยเลยค่ะ
ใช่เนาะแล้วทีนี้ฝากร้านขายไหน
เดี๋ยวเปิดร้านที่ลำลูกกานะคะ
ลำลูกกานะครับ
ฝากไปอุดหนุนด้วยนะคะ
นะเปิดเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่
อ๋อยังเดี๋ยวไปฝึกทำให้คล่องก่อนค่ะ
แล้วบอกคล่องใช่ไหมไม่ยาก
อุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวค่อยออก
พร้อมแล้วขาดแต่สูตรแป้งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วไม่ยากทำได้เนอะ
มาเรียนกับคุณครูได้นะคะ
มาได้เลยไม่ยาก
ดีมากๆเลยค่ะไม่ต้องไปลองผิดลองถูกค่ะ
เรียน ใช่เสียเวลาครับสอนให้ง่ายๆครับแค่เสียค่าเรียนหน่อยเดียวดีกว่าเราไปเสียเวลาลองผิดลองถูกถ้าลองผิดลองถูกเนี่ยมันเสียเยอะมากกว่าค่าเรียนนะครับนะนี่เห็นไหมแล้วก็ทำได้ด้วยมีเทคนิคสำคัญมากมายที่เรารู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลุงตู่สอนให้หมด
นู่นค่ะผลงาน
ดูผลงานมาดูผลงาน ดูผลงานเลยผลงาน นี่ นี่เป็นไงครับนี่เห็นไหม
นี่ค่ะ
นี่เห็นไหมผลงานลูกติดได้เห็นไหมนี่เห็นไหม สวยงามมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ไหนลองชิมดู
อร่อยมากด้วยค่ะ
ไหมนุ่มนิ่มไหมดูใกล้ๆนุ่มไหม
นี่ค่ะเดี๋ยวลองบีบให้ดู
เห็นไหมนี่นุ่มไหมนุ่ม
นุ่ม
กรอบนอกนุ่มในรสชาติหวานมัน
นี่ค่ะ ใช่
รสชาติอย่างนี้ชอบไหมชาติอย่างนี้
อร่อยมากค่ะ
อร่อยเนอะอร่อยมากเลยนะครับถ้าสนใจมาเรียนได้ที่ไหน
บ้านครูตู่ค่ะ
ตู่เนาะที่สมุทรสาครนะครับที่อำเภอแบนโอเค
ใช่ค่ะ
เปิดขายเมื่อไหร่ก็ทักหาลุงตู่เดี๋ยวลุงตู่แนะนำไปให้นะครับว่าขายอยู่ตรงไหนนะครับนะโอเคนะครับนะบ๊ายบายครับ
ได้ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ